สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็ อยู่กับเจ้าโคเปโก้ครับ SK 200 Y12 Made in Japan นะ บรรยากาศยามเย็นครับ ตอนนี้ เริ่มหนาวแล้วครับ เก็บงานครับ จะเสร็จแล้ว โอ้ เดินท่ายากเลยครับ ปาดคือใจแต่พอ โอ้ ตอนเย็นแล้วเลี่ยนท่ายากเลยครับ เก็บหลังคันครับตอนนี้ หน้างานก็จะประมาณนี้เลยครับ น้ำสีมรกตใสแจ๋วเลย สีสวยมากครับ โอ้ยสิตกแล้วสิตกแล้ว นี่เร่งแค่5เองนะครับเนี่ย ทำงานสบายๆเลย ระบบดีมากครับคันนี้ สุดยอดเลย ไอ้ตูดเปื้อนแล้ว ระบบคันนี้เร็วมากนะครับเนี่ย ระบบทำงานเนี่ยโอ้สุดยอดเลย ถอนเครื่องสุดนะครับไม่ต้องเร่งนี่เดินฉีกตัวได้เลยคันนี้สุดยอดจริง คันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่1,650,000 บาทนะครับคันนี้ จัดไฟแนนซ์ได้1 ล้านบาทครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 32,100 บาทครับต่อเดือน48 งวด เครื่องเบาๆก็ทำงานได้สบายเลยว่าสุดยอดจริงๆนี่ครับถ้าเกิดรถระบบดีระบบไฮดรอลิกดีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่รถนอกอะระบบมันจะโอเคอยู่แล้วครับเวลาเราทำงานเนี่ย พวกระบบ safety เขาดี ชุดก้อน safety valve อะไรก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ ช่วงล่างคันนี้ใช้ลืมเลยครับ โซ่พวกอะไรริ้งหนาหมดเลย ห่วย งานแท็กเจ้าของเนาะ สงสัยไม่ได้ใส่แผ่นชิมครับเนี่ยโยกได้ตุกตักตุกตักเลย ของผมมันใส่แน่นไม่ได้ครับเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนบุ้งกีตลอดครับ เดี๋ยวนี่เสร็จเคลียร์งานตรงนี้เสร็จก็เข้าบ้านก็จะเปลี่ยนถ่าย PM ชุดใหญ่ออกแล้วครับจะ ถ่ายพวกไฮดรอลิกพวกของเหลวออกใหม่หมดเลย ตาม step ของผมไปเลย นี่เห็นไหมเวลายกเครื่องเวลายกแขนนะครับ ยกบูมเนี่ยเร่งเครื่องมันจะเร่งเครื่องขึ้นดีครับ มันจะทำให้มีกำลังเพิ่มขึ้น เดี๋ยวตอนจบต้องเก็บภาพมุมสูงนะครับเนี่ย ผมว่าใครซื้อคันนี้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ ถ้าเกิดมาฟังอยู่หน้างานเงี้ย เวลาเรายกแขน หรือเวลาเดินพวกเนี้ยกำลังเครื่องมันจะเพิ่มขึ้นนะ แต่ระบบคันนี้นี่ ผมว่าความเร็วนี่ใช้ได้เลยครับเอาการเลยไม่ใช่ใช้ได้หรอกเพราะว่าดีเลยครับดีถึงดีมากเลยแหละ แต่ว่าเราขับอย่างเงี้ยมันตามมือเราหมดเลยครับ รถมันจะไม่ ยังไงเขาเรียกว่ามันจะไม่หน่วงไม่รีเลย์เลยครับ โยกตัวไหนก็ไปตามตัวนั้นเลยตามมือเราเลย บางทีรถบางคันถ้าเกิดระบบชุด solenoid ไม่ดีนะครับมันจะหน่วงเวลาเราทำงาน มันจะโยกไม่ค่อยตามมือ คันแคบครับตรงนี้ยืนลำบาก แต่พ่อผมแกขับรถแกขับมือเบาครับ แกขับไม่แทบไม่ยินเสียงบุ้งกีเลย จะจบแล้วครับ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับ พรุ่งนี้ก็ไปขุดอีกเจ้าครับเป็นขุดบ่อเลี้ยงปลาครับ ก็ ทำถูกใจครับได้งานเพิ่มก็คนมาดูครับมาดูเยอะ ดูขุดบ่อลูกนี้เยอะครับ ก็เลยได้งานเพิ่มเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับเราทำถูกใจคนจ้างงานมันก็จะมีมาเรื่อยๆครับเขาเรียกงานมันออกเรื่อยๆ เก็บมุมสุดท้ายแล้วครับ อาจจะเสร็จสมบูรณ์พรุ่งนี้ก็ส่งงานได้ครับพรุ่งนี้ รอตรวจงาน อย่างคลิปนี้ผมก็ ขออำลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับงานจบแล้วผมก็ขอตัวก่อนครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ